โอเคข้อเจ็ดนะครับในกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงสี่สีขาวสามสีเหลืองสอง หยิบลูกบอลขึ้นมาสองลูก โดยหยิบทีละหนึ่งลูก จะหยิบได้กี่วิธี ถ้าลูกบอลทั้งสองลูกเป็นสีใดก็ได้โดยหยิบแล้วต้องใส่คืนกล่อง โอเคพี่ค่อยๆทำทีละข้อแล้วกันนะอ่านข้อหนึ่งก่อน เขาบอกว่าหยิบลูกบอลขึ้นมาสองลูกโดยหยิบทีละลูก การทำงานเนี่ยมันเหมือนกับพี่แบงค์ทำงานต่อเนื่องกัน ค่อยๆหยิบทีละลูก เหตุการณ์ที่หนึ่งตอนนี้เรามีลูกบอลอยู่ทั้งหมดเก้าลูกป่ะ เป็นสีใดก็ได้ ก็ เก้า ซี หนึ่ง ป่ะครับ แล้ว แต่เขาบอกว่าหยิบแล้วต้องใส่คืนกล่องเหตุการณ์ถัดมาก็คือ เก้า ซี หนึ่ง ป่ะ ก็เป็นการหยิบทีละลูกเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นเก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ด บางคนบอกว่าอ้าวใช้ขีดได้ไหม ทั้งบอกว่าข้อนี้ก็ใช้ขีดก็ได้เพราะมันเป็นการหยิบทีละหนึ่ง ใช้ขีดเป็นการตัดสินใจทีละหนึ่งเหตุการณ์ป่ะ แล้วเหตุการณ์นั้นเลือกออกมาแค่ตัวเดียวป่ะครับอย่างบอกว่าใน A ใน B ใน C ใน D วิ่งแข่งกัน เราบอกว่าที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย เราก็มีสามขีด มีสี่ช้อยก็จริงแต่สี่ช้อยเราเลือกออกมาแค่ตัวเดียวป่ะ มันก็เหมือนกับ เก้า ซี หนึ่ง แบบนี้ป่ะที่เลือกออกมาตัวเดียว ดังนั้นขีดกับ ซี หนึ่ง เนี่ย มันใช้แทนกันได้ แต่ย้ำนะครับต้องเป็น ซี หนึ่ง นะถึงจะใช้แทนกันได้ ถ้าเป็น C อื่นจะใช้ไม่ได้โอเคป่ะครับ แต่ตอนนี้ข้อนี้พี่แบงค์จะใช้เฉลยโดยใช้ C เป็นหลักแล้วกันนะครับ ข้อสองลูกบอลทั้งสองลูกเป็นสีใดก็ได้โดยหยิบแล้วไม่ต้องใส่คืน เป็นสีใดก็ได้โดยหยิบแล้วไม่ต้องใส่คืนก็แปลว่าลูกแรกคือ ลูกแรกที่เราหยิบก็คือ เก้า ซี หนึ่ง ลูกที่สองที่หยิบก็คือ แปด ซี หนึ่ง ป่ะ ก็เลยกลายเป็นเก้าคูณแปดคือเจ็ดสิบสอง ข้อสามนะครับหยิบลูกบอลทั้งสองลูกเป็นสีแดง โดยหยิบแล้วต้องใส่คืนกล่อง ตัวนี้ หยิบลูกบอลสองลูก เป็นลูกบอลสีแดงหมดเลยก็เป็นสี่ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น สี่ ซี หนึ่ง คูณ สาม ซี หนึ่ง ป่ะครับ ซึ่ง สี่ ซี หนึ่ง คูณ สาม ซี หนึ่ง ก็คือ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง เอ่อขอโทษครับ เขาบอกว่าหยิบแล้วใส่คืนกล่อง action สาม
สี่สี่
ข้อ เจ็ดจุดสาม ลูกบอลทั้งสองลูกเป็นสีแดงโดยหยิบแล้วต้องใส่คืนกล่อง ตัวนี้นะครับพี่แบงค์บอกว่าถ้าหยิบแล้วใส่คืนกล่อง ก็แล้วต้องเป็นสีแดงด้วยก็เลยกลายเป็น สี่ ซี หนึ่ง คูณ สี่ ซี หนึ่ง ป่ะครับ สี่ ซี หนึ่ง คูณ สี่ ซี หนึ่ง ก็คือ สี่คูณสี่ ได้ สิบหก ข้อ สี่ บอกว่าทั้งสองลูกเป็นสีแดงโดยหยิบแล้วไม่ต้องใส่คืนกล่อง พอบอกว่าไม่ใส่คืนกล่องก็กลายเป็น สี่ ซี หนึ่ง คูณกับ สาม ซี หนึ่ง ซึ่งกลายเป็น สิบสอง ป่ะครับ ส่วนสุดท้าย ข้อ เจ็ดจุดห้า ได้ลูกบอลสีแดงและสีขาวอย่างละหนึ่งลูก การที่ได้ลูกบอลสีแดงและสีขาวอย่างละหนึ่งลูกเนี่ย ไม่ว่าเราจะใส่คืนหรือไม่ใส่คืนเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าสีแดงกับสีขาวสมมุติถ้าพี่แบงค์หยิบสีขาวก่อนแล้วค่อยสีแดงเนี่ย เวลาพี่แบงค์ใส่สีขาวกลับคืนเข้าไปในกล่อง แล้วถัดมาเราจะหยิบสีแดงจำนวนลูกของการหยิบสีแดงก็ยังเท่าเดิมอยู่ปะดังนั้นมันไม่ส่งผลอะไรเลยไม่ว่าโจทย์จะบอกว่าใส่คืนหรือไม่ใส่คืนนะครับ สีขาวมีอยู่สามลูกก็ สาม ซี หนึ่ง สีแดงมีอยู่สี่ลูกก็ สี่ ซี หนึ่ง แต่มันยังมีเหตุการณ์ของแดงขาวด้วยใช่ไหมเพราะเป็นการหยิบทีละลูกมันเลยมีเรื่องของลำดับการหยิบก็เลยกลายเป็น สี่ ซี หนึ่ง คูณ สาม ซี หนึ่ง สาม สี่ สิบสอง สี่ สาม สิบสอง ก็เลยตอบ ยี่สิบสี่ ข้อนี้นะครับใจความสำคัญที่เขาตั้งใจจะสอนเราก็คือ เรื่องของ เอ็น ซี หนึ่ง กับเรื่องของขีดเนี่ย ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เป็น ซี หนึ่ง แล้วมันสามารถใช้ทดแทนกันได้ ซึ่งโดยปกติพอหลังๆอ่ะพี่แบงค์จะใช้การหยิบเนี่ยจะใช้ตัว C เป็นหลักเลยจะไม่ใช้ตัวขีด เวลาใช้การเลือกนะครับโอเคอันนี้คือข้อเจ็ดนะครับ